ติ๊ก เจษฎาภรณ์ออกโรงปกป้องภรรยาหลังถูกโยงดาราหนุนฉีดซิโนแวค จากกรณีดาราคนบันเทิงตบเท้าเข้ารับการฉีดวัคซีน จนเกิดเป็นกระแสวิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นที่โดนเอี่ยวไปด้วยก็คือพีช สิตมน ภรรยาสาวของติ๊ก เจษฎาภรณ์ หลังถูกนำชื่อไปอยู่ในลิสต์ดาราคนบันเทิงที่สนับสนุนให้คนไปฉีดวัคซีนซิโนแวค จนเกิดความเข้าใจผิด ทำให้เธอไม่สบายใจ จนต้องออกมาชี้แจงว่าตัวเองนั้นยังไม่ฉีดวัคซีนไม่มีความรู้มากพอ หรือข้อมูลอะไรที่ชัดเจน พร้อมขอให้นำชื่อของตัวเองออก ล่าสุดหนุ่มติ๊กก็ออกมาปกป้องภรรยาสาว พร้อมชี้แจงความจริงว่าถึง No Slim Shopping List การแสดงจุดยืนโดยมีความเชื่อหนึ่งเพื่อต่อต้านอีกความเชื่อหนึ่ง ควรจะนำมาซึ่งข้อมูลเหตุผลอย่างสุจริต หากอุดมการณ์คือต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นอย่างสร้างสรรค์ เราจะไม่ใช้สิทธิส่วนบุคคลของใครมาสร้าง fake news เพื่อทำลายล้างใคร รูปที่ถูกสร้างในโพสต์อาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิด หากไม่ได้ตรวจสอบให้ดี นั่นแปลว่าผู้ที่สร้างสื่อควรรับผิดชอบ หากมันไม่ใช่ความเป็นจริง ได้โปรดเคารพในสิทธิ์ คุณพีทไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือของใคร คุณสามารถโน้มน้าวให้คนมาเชื่อในอุดมการณ์ได้ แต่ต้องเป็นข้อเท็จจริง ควรถามหากไม่แน่ใจ สังคมจะน่าอยู่โดยไม่สร้างวาทกรรมเท็จ เพื่อความถูกต้องและความชอบธรรมให้นำข้อมูลวัคซีนมาชี้แจง แล้วให้คนตัดสินเองว่าเขาจะเลือกแบบไหน ต้องไม่สร้างความเกลียดชัง ดังความตั้งใจทวิตเตอร์ คุณว่าจะสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพ กรุณาลบคุณพีทออกจากโพสต์โดยไม่มีเงื่อนไขเพื่อแสดงความรับผิดชอบ การต่อสู้เพื่อความถูกต้องก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องด้วยเช่นกันครับ นี่คือหลักการที่คุณต้องการด้วยเช่นกัน ถูกต้องไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ Entertain หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ